ขอให้แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ พี่น้องทุกท่านที่มาในงานของเขาดาว 2013 วันนี้ ความสุข แรง มีแรงต่อสู้ สำหรับการต่างๆ ในอนาคตที่เรา เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อย เอาโคมอย่าเพิ่งจุดนะโคมอย่าเพิ่งจุด โคมอย่าเพิ่งจุด เดี๋ยวชนกับพวก ทราบแล้วนะครับโคมอย่าเพิ่งจุดนะ โคมอย่าเพิ่งจุดนะอธิษฐานไว้ก่อน อย่าเพิ่งจุดท่านนายกล้ำไปนะครับเดี๋ยวไปเจอพวก เอาขอเสียงอีกทีหนึ่ง เฮ้ยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยหนักแน่นหนักแน่น ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกคมกิจลิมปัญญาเลิศนะครับ อวยพรให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ในงานครับ
คุณสุขุมขออนุญาตขอพลุ
เดี๋ยว ผู้เอ็มเหลืออีกประมาณ500ลูก
ขอพลุ เดี๋ยวครับโอเคครับ เอา ขอเสียงหน่อย โอ้ ครับเอาขอเพลงพี่เบิร์ดหน่อยขอเพลงพี่เบิร์ดหน่อย โอ้ยกกันหน่อย ยกกันครับปีใหม่กันหน่อย เอา สนุกสนานต้อนรับปีใหม่จ้า ท่านสามท่านแล้วก็ เดี๋ยวกินเชสเตอร์งานเพลงดนตรีโยกกันหน้าเวทีอย่างมีความสุข ฝากไว้กับคนครับขอให้เป็นทุกอย่างน้อง คนไหนอยากจะกอดแสดงความยินดีให้เขา ตอนนี้ รู้แล้ว ท่านนายกได้นำเพลงมาปากช่อง ท่านนายกสมจิตจะได้อวยพรให้กับท่านผู้จุดผู้นะครับ ฝากความอวยพรท่านนายก นายกด้วยขอเสียงหน่อย เพียงครับ ยัง โคมจะขึ้นนะ อธิษฐานไว้ก่อนอธิษฐานจิตไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยโคม เดี๋ยวเราปล่อยโคมให้สวยตอนหลังพิธีการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้สื่อมวลชนจะได้ถ่ายภาพสวยๆเฮ้ย เอาขอเสียงดังๆเลย เอามาดีใจไปห้องพูดกันเลย เอาไอ้โคมลูกจะไปยังไง ขอให้ไปตลอดรอดฝั่งนะ ขอเสียงคนรวยหน่อยครับ ขอเสียงคนเองหน่อยครับ นี่ใครไม่มีสามีมาขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียง คนโสดหน่อยครับ ใครไม่มีเมียมาขอเสียงหน่อยแล้ว แล้วใครมาแบบเอากิ๊กซ่อนไว้ขอเสียงหน่อยครับ มองบนฟ้ามองบนฟ้า ปีนี้นะครับ ลูกใหญ่จริงๆ ลูก850 ลูก
ครับ ถวายให้เป็น นะขอบอลกับ
ระวังระวังระวังนะ